เช้าอยู่เลยนะ ยังไม่ได้อาบน้ำมารับไก่ไข่ 20 ตัวนะครับสวนจันนุนะครับ มาเอาไก่ไข่ฟรี
สวนคนรวยรวย
<laughs> เดี๋ยวไปเอาไก่กันครับ พี่สาวนะครับ <laughs> มากับน้องนะครับ น้องออกมารับด้วย ดมดมดมอย่ากินนะ กินไม่หมดนะ เอาดมก่อนดมก่อนทำความรู้จักกันก่อนนะ นอนสบายมากนะ ส่วนพี่สาวนะส่วนจานุ ธรรมทาน ธรรมทานนี่คือทำทานเองนะครับ ธรรมทานนะ นี่ไก่ไข่ ตัวยังใหญ่ ร้องกระดอกกระดอก วันนี้มา นอนมองนะครับอนุรอกแล้วนู่นวิ่งโอ้
เอ้ยมันขาย
ตะกร้านี้ไข่เยอะมาก อันนี้หลายลูกเลย โอ้ในนี้เยอะมากนะครับ มีตัวกินไก่อยู่นี่นะครับ สบาย น้องนอนสบายมากนะครับมันเยอะมาก มาทุกคืน
อ้าว เราพาน้องไปปล่อย
ตัวผู้เลย มาถึงถูกเหยียบเลย